สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำ trigger นะครับ trigger ในวันนี้ก็มีคนคอมเมนต์นะครับ บอกว่าสอนทำ trigger เลือดน้อย แล้วมีเลือดได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นไงไปดูกันเลยครับ trigger นี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ อย่างแรกนะครับให้สร้าง map เป็นโหมดพัฒนานะครับ แล้วก็เปิดเข้าหน้าต่างของ trigger นะครับ trigger พวกนี้อย่าไปสนใจนะครับ เป็น trigger เก่าของผมนะครับ เรามาสร้าง trigger ใหม่นะครับ มาอันหนึ่งนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่ามันมี 2 วิธีนะครับในการทำให้เลือดเพิ่มนะครับ อย่างแรกก็คือเลือดเราน้อย แล้วให้เราได้สถานะก็คือ buff นั่นเองนะครับ buff เพิ่มเลือดนะครับ เหมือนกับเรากินขนมปังอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่2ก็คือเมื่อเราเลือดน้อยปุ๊บ ให้มันเพิ่มเลือดให้เราเต็มหลอดเลยทันทีนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำทั้ง2แบบเลยนะครับ โอเคครับผม มาที่วิธีแรกนะครับ เราเพิ่มเหตุการณ์มาก่อนนะครับ เหตุการณ์นะครับ เขาบอกว่าเลือดน้อยนะครับ ก็ต้องเป็นเราใช่ไหม เราก็คือผู้เล่นนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเราเองเราคือผู้เล่นนะครับ โอเคนะครับ เลือดน้อยก็คือตรงนี้ครับผม เปลี่ยนแปลงคุณสมบัตินะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวเลือกนะครับ ก็จะมีเยอะแยะนะครับ อันนี้สามารถปรับแต่งเป็น trigger อื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเราเลือดน้อยนะครับ เมื่อค่าออกซิเจนน้อยนะครับ เมื่อจำนวนดาวเราได้เยอะได้น้อยอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อขนาดโมเดลเราตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับ ก็ปรับได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แต่วันนี้เราเป็นเลือดน้อยนะครับ เรามาปรับตรงนี้ครับผม ค่า HP ปัจจุบันนะครับ นี่คือเลือดของเรานะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรากดตัว I ดูได้นะครับว่าพารามิเตอร์นี้สามารถใช้งานกับผู้เล่นได้ไหมถ้ามีคำว่าผู้เล่นนะครับ ก็คือมัน trigger กับเราได้นะครับ จากนั้นนะครับต้องเพิ่มเงื่อนไขนะครับว่าเลือดน้อยนี่คือน้อยเท่าไหร่นะครับ trigger จะได้รู้ว่าเลือดแค่นี้ใช่ไหมนะครับ ที่คิดว่ามันน้อยนะครับเรามาตัดสินนะครับ ผู้เล่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัดสินตรงนี้ครับผมลักษณะของผู้เล่นนะครับกดเข้ามานะครับ ก็จะมีให้เลือกก่อนนะครับ ว่าลักษณะอะไรนะครับของผู้เล่นนะครับ เรามาเลือกลักษณะนะครับ ตรงสีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะมีคล้ายๆกับหน้าเหตุการณ์นะครับ ก็มีเหมือนกันเลยนะครับ เป็นหน้าเดียวกันนะครับเราก็มาเลือกค่าเลือดปัจจุบันนะครับของเรานะครับ เท่ากับตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นน้อยกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะไปแบบช้าๆกันนะครับ เราไม่ได้รีบ เดี๋ยวสอนเร็วจะไม่เข้าใจนะครับ ก็คือ เลือดปัจจุบันของเรานะครับ เลือดปัจจุบันของเรา น้อยกว่าเท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่ที่คิดว่าเราเลือดน้อยนะครับผมเอาเป็น 20 แล้วกันนะครับ ก็คือ 20 แล้วเราเลือดน้อยแล้วแหละนะครับ 20 น้อยกว่า 20 นะครับ จากนั้นการกระทำนะครับทำให้เพิ่มเลือด นะครับ เราเอาแบบสถานะก่อนเนาะ ก็มาที่ผู้เล่นนะครับ ก็คือเรานั่นเอง ก็มาที่ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผม ได้รับสถานะบัฟนะครับ ก็คือเราจะได้สถานะนะครับ สถานะอะไรเรามาเลือกก่อนนะครับ คลังโมเดลนะครับ มาที่เอฟเฟกต์ประโยชน์นะครับ ตรงนี้นะครับ รูปหัวใจบวกบวกเนี่ย ก็คือการเพิ่มนะครับ อันนี้เพิ่มอ่านดูนะครับว่าเพิ่มเลือด 5 แต้มภายใน 4 วินะครับ อันนี้เพิ่มเลือด 5 แต้มภายใน 2 วิ เพิ่มเลือด 5 แต้มภายใน 1 วิมีอีกครับผมข้างล่าง เพิ่ม 15 แต้มภายใน 5 วินะครับ เพิ่ม 30 แต้มภายใน 5 วิ เพิ่ม 40 แต้มภายใน 5 วิ เพิ่ม 50 แต้มภายใน 5 วิ โอ้โห อันนี้ดีสุดเนาะ เพิ่ม 50 เพิ่ม 2 ทีเลือดเต็มหลอดครับผม โอเคนะครับผม ตรงนี้ครับผม เวลาต่อเนื่องอย่างถาวร เราเอาเป็นเท็จนะครับ แต่ถ้าใครเปลี่ยนเป็นจริงก็คือจะได้สถานะนี้ถาวรมาเลยนะครับ เพิ่มเลือดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่เราไม่เพิ่มแล้วกันนะครับ เราต้องให้เลือดน้อยก่อนนะครับ ค่อยเพิ่มนะครับ ผมเอาเป็นว่า 3 วิแล้วกันนะครับ 3 วิน่าจะเต็มหลอดพอดีนะครับ โอเคครับผม ได้เวลาเทสสอบกันแล้ว เปลี่ยนเป็นโหมดการเล่นนะครับ โอ้ย มีอุนจิใครเนี่ย โอเคนะครับ ผมจะเสกไอ้เจ้าลาวซอรัสออกมานะครับ มากัดตัวเอง ทำไมกลายเป็นคุณลุงอีกแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เลือดเรามี 100 นะครับ ฟาดมัน เอื้อ เอื้อ เฮ้ย เลือดเรา 15 ครับผม เห็นไหม เลือดเราก็จะถูกเพิ่ม อ๋อ แสดงว่า trigger เมื่อกี้มันไม่ถูกต้องนะครับ เพิ่ม 50 แต้ม เมื่อกี้มันไม่ใช่เลยนะ เรากลับมาดูใหม่นะครับ เมื่อกี้เราเลือกอันนี้ไป เพิ่ม 50 แต้มภายใน 5 วิ แต่เราใส่ 3 วิ มันก็ควรที่จะเพิ่มเต็ม100ไหม แต่มันไม่เต็มครับผม งงเลยครับ เอาป้อนเป็น 10 วิแล้วกันนะครับ ต่อเนื่องเป็น 10 วินะครับ เรามาลองเทสใหม่อีกรอบนะครับ เพิ่มเลือด 50 แต่มันไม่เพิ่ม 50 ให้เรา งงเลยครับ เห็นไหม เพิ่มจึ๊ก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 ขึ้น เต็มแล้ว โอเค พอดีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีแรกนะครับ คือการค่อยๆเพิ่มนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบเนาะ เรียกออกมา ตี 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 ตีอีกที เพิ่มเลือดแล้วครับ อ้าว มันบวกทีละ10เองเห็นไหม เนี่ย บนหัวเนี่ย บวกทีละ10ทีละ10 แสดงว่า trigger นี้มันโกหกเราแล้วนะครับ เพิ่มทีละ50เนี่ยคงไม่ใช่แล้วแหละครับ โอเคนะครับ วิธีแรกผ่านไปนะครับ วิธีที่2นะครับ ให้ใช้เหตุการณ์กับเงื่อนไขอันเดียวกันเลยครับผม แต่ว่าการกระทำเราจะเปลี่ยนเนาะ โอเค เราต้องคัดลอกนะครับ เป็น trigger อันที่2นะครับ ส่วนอันแรกเราปิด trigger ไว้ก่อนนะครับ เราจะไม่ใช้งานนะครับ เราจะมาใช้อันนี้นะครับ การกระทำลบออกครับผม เราจะใช้เหตุการณ์กับเงื่อนไขของ trigger เก่าเมื่อกี้นะครับ โอเค จากนั้นเรามาเพิ่มเลือดแบบเต็มหลอดเลยนะครับ ทีเดียวเลยนะ มาที่การกระทำ มาที่ผู้เล่นครับผม จากนั้นก็ตรงนี้ครับผม การตั้งค่าลักษณะนะครับ อันนี้คือตั้งค่าลักษณะของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าให้อะไรครับผม เราก็มาเปลี่ยนก่อนนะครับว่าให้เลือดปัจจุบันของเรานี่แหละนะครับ ของเราเองนะครับ เป็น 100 นะครับ 100 ก็คือเต็มหลอดนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับผม การกระทำ จากนั้นเรามาเทสสอบเหมือนเดิมนะครับ ดูเลือดแล้วนะ อีกทีนึง ปุ๊บ เลือดเต็ม100ครับผม นี่ เราก็ไม่ตายสักทีนะ <laughs> อันนี้ก็คือจะเพิ่มเลือดให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ก็มี2วิธีง่ายๆนะครับ ในการทำทริกเกอร์อันนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย